ผมรอดูครับยกมือ
ไหนปิงปิงลองแบบ เราแสดงเป็นคนแบบตอนตอนตอนชาบูอ่ะคนแชร์กันมากเลยที่แบบเมาแล้วก็แบบ
ซาบูเหรอได้
ครับ เออ
ชาบู
แล้วปิงแล้วมีต้องแบกไหม
ไม่เดิน
ไม่แบกไม่เดี๋ยว อี พี นี้ อี พี นี้
อี พี นี้ไงที่ขึ้น
คืนนี้เห็น trailer แล้วเห็น trailer แล้ว อ่า
ใคร ทุกคนรอดูเลยนะครับตอนนี้คือที่เกาหลีกำลังจะสี่ทุ่มนะครับแต่ว่าที่ไทยน่าจะกำลังจะสองทุ่มตอนนี้
ใช่
ที่เกาหลีสามทุ่มยี่สิบแปดนาทีนะครับ
ก็ ฝากด้วยนะครับ อี พี สองครับ โอ้ย
เอาเอาเอาเทนเหมือนไอ
เหมือนครั้งที่
ไป อีพีแรก
พีแล้ว
แล้ว
อุ๊ยคาดหวังอะเนี่ย
ไม่รู้แต่คาดหวังอะไรอย่างนี้ดีกว่า
หวังว่าทุกคนจะมาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับผม
จริงๆวันนี้เราทำงานกันตั้งแต่เช้าอะเนาะตั้งแต่แบบ
ใช่
ใช่ก็วันนี้ทำกิจกรรมตั้งแต่เช้าแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้พักเลยนะคืออันนี้
โห
ใช่
ก็คือมากินข้าว
มากินข้าวมากินไก่ทอด
ไก่ทอดอร่อยมาก
อร่อยมาก ตอนนี้คืออิ่มมากแบบไม่ไหวแล้ว
ไม่นั่นคือไก่ทอด ไม่ได้มาแค่จานเดียวนะมาประมาณห้าจานแล้วคือจานใหญ่ๆอ่ะที่แบบไปดูใน
สี่ห้าจาน ใช่
story ปิงได้ครับ คืองั้นอ่ะห้าจานแล้วคือห้าจานเนี่ยรสไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ แต่ของ แต่ของที่วิ่งถ่ายมันแค่สองจาน
แต่มาเพิ่มไงอันนี้ปิงไทยก่อน
ใช่ใช่ใช่
ปิงปิงเสื้อสวยอ่ะ
เสื้อสวยโอ้แน่นอน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผ้าดีด้วย
อ่ะ
ข้างในเป็นข้างในเป็นไม่ได้เป็นสำลีนะครับเพราะผมไม่ชอบสำลีผมชอบแบบเกล็ดปลา
ใช่เปล่า
อืม
ใช่อ่ะลองจับ
นี่นี่นี่อันนี้คือเนื้อผ้า ดูเนื้อผ้านะฮะ
อืมอืมอืมขายของ
ดูเนื้อผ้า
ขายของสุด
สำหรับผมแล้วก็
ๆฮะ
ขายได้ปะ
ไม่ได้
ไหนๆเขาจ้างมาแล้ว
<laughs>
ใช่ไหม อ๋อข้างในไม่มีครับวันนี้
เอ้ยดูอะไรเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย มิงกะลาบา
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 วันนี้มาปั่นแท็กให้มันไป ให้มันเรียกไงอ่ะ ให้มัน ช็อกโลกกันนะครับทุกคน
ให้ให้เกาหลีสะเทือน
อีส
ให้ให้เกาหลีสะเทือน
อ่าใช่เพราะแบบ
เออ
ให้ผมอยู่เกาหลี
เขาเพิ่งมีแบบว่าเครือข่ายที่แบบว่าที่ออนที่เกาหลีนะครับผม
ใช่อ๋อใช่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 
ก็ฝากด้วยนะครับทาง
ใช่ฝากด้วยนะครับทุกคน
Korea fan นะครับ สวัสดีครับ เล่นใหญ่มาก <laughs> น้องกายมาทุก อี พี เลยไหมอ่ะ
ไม่น้องกาย
ไม่แล้วคือประเด็นคือมันคือมันมีมันมีเลยที่แบบว่าอะไรพฤติกรรม
เออ
พี่ทิว
อืม
ละลายพฤติกรรมตัวเอง
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็แบบ จะมาแบบ
โซจู
แบบว่าเออ correct เครื่องหมายถูก
แต่ไอ อี พี แรกคือคนแชร์ ถ้าของปิงคือคนแชร์ไอหมา
ที่ที่แบบ
หมาล่าเยอะสุดแล้ว ใช่
ทำไงนะทำไงนะยังไงนะ
ตอนนั้นไม่รู้คิดไม่ตอน
อ่ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำด้วยทำด้วย
คือตอนนั้นไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกันแล้วก็
เออตอนนั้นคือตอนที่มีนแสดงด้วย
ปิงเล่นสดเลย
คือปิงเล่นสดทีมโฮไวนะอย่างเงี้ยนี่แบบดูแล้วแบบ
ใช่ จุ๊บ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 
เออ
งงเลย
งงเลย ก็คือพี่ฮิวสั่งเลยเห็นท่าเนี่ย
เฮ้ยพี่ทิวอาจจะตกหลุมรักเพราะท่านั้นปะ
เออ <laughs> อ๋อพี่คิวรักคนเมา
รักคนบ้า
<laughs>
ไม่บ้า
ไหนอะไรสวัสดีครับมีสวัสดีใจหน่อยครับผมฝากด้วยนะครับ พี่ทิวไม่เคิร์มนะเนี่ยคนที่เคิร์มได้คือนี่ เพลิน
เกรงกีเดส เกรงกีเดส
เอ้ยแล้ววันนี้วันนี้วันนี้ไปเล่นวันนี้ไปเล่นเครื่องเล่นอะไรมาบ้างไหนดูดิ
นะ วันนี้ไปเล่นม้าหมุน
ซินแบด
ซินแบด อ่า
ไม่เอ้ยปิงวันนี้ปิงมาเล่นตกตึก
วันนี้ไปเล่นตกตึกมา
ตกตึกก็คือสูงกว่าที่ไทยนะผมไม่เคยเล่นที่สูงเนี่ย
ปิงเล่น ปิงเล่นตกตึกครั้งแรกในชีวิต
ไม่แล้วเรื่องคน
ไปเล่นกับพี่กาด
ใช่
พี่กาดที่เขามาดูแลเราที่ วันนี้นะครับแบบมาดูแลหนึ่งวันปะ มาดูแลหนึ่งวันแล้วคือเขา
ใช่
ไม่แล้วเขาดูแลดีมาก
ดูแลดีมากแบบ
แล้วเขาก็หล่อมากด้วย
ไอ้ยะ
เฮ้ยอันนี้ความในใจหรือเปล่า
ไม่คือเขาดูแลดีมากแล้วคือตอนนั้นไม่มีใครกล้าเล่นตกตึกกับปิงเลยแม้แต่คนเดียวแต่พี่กาด
แต่พี่กาดไปไม่คือมีนอ่ะมีนอ่ะเคยเล่นแล้วปิงอ่ะชวนมีนมีนบอกว่ามีนเล่นแล้วแล้วมีนแบบทางเนี้ยไม่ไม่โอเค
แต่ปิงอะ
ก็เลยแบบโอเคไม่ไปด้วย
แต่พี่กาดบอกว่าไปกับปิงปิงไปต่อแถวพี่กาดสองคนแล้วปิงเล่นตกตึกอะปิงขึ้นไปฮะตอนแรกมันจะหมุนกันหมุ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 นแล้วพอมันหยุดปึ้ง
ไม่แล้วมันสูงนะ
สูงมากแบบ
เกินแบบว่าเกินถ้าตึกอ่ะเกินยี่สิบชั้นอ่ะ
เนี่ยสูงเนี่ยสูง
ประมาณสี่สิบชั้นได้เลยอะคือแบบมัน
สูงประมาณ สูงมาก
คือสูงสูง
สูงมาก
แล้วตอนแล้วตอนปิงลงมาปิงพยายามลืมตาอย่างเงี้ยเพราะว่าปิงแบบไม่อยากหลับตาเพราะว่าไม่งั้นแบบไหนๆก็ขึ้นไปทั้งทีแล้วอะ
สูงสูงมาก
ให้มันเห็นอะผมปิงอย่างเงี้ย
อ่า
<gasps> ปุ่ง
แต่มันรอบเดียวเนาะ
สุดๆใช่
เออ
Hi Hi in the fans
<laughs> อันนี้คือ cover เป็น
um uh, so
<laughs>
<laughs> so
เอ้ยใจเย็น
เดี๋ยวก็โดดอีกหรอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาไหนพูดถึงซีรีส์ก็ซีรีส์ตอนนี้นะครับผมก็เป็น
เออ
ก็ต่อเนื่องมาจาก อี พี ที่แล้วคือ
อี พีแล้วคือตัดจบบนเตียง
กำลังคือแบบเออแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้
ก็คือกำลังเมาอยู่
ใช่ เดี๋ยวเหมือน
เมาอยู่
เหมือนแน่ teaser น่าจะออกมั้งแบบตื่นมาแล้วภาพ flashback ที่แบบแบกขึ้นจากลิฟต์ ที่คนแชร์กันอะลิฟต์
ใช่ใช่
ที่คนแชร์
ไม่คือตอนตอนแรกมินเถียงกับปิงไว้ว่าซีนนั้นน่ะคือ
เออปิงว่าไม่ใช่
อี พี หนึ่งหรือเปล่าคือมินจำได้ว่าคือมันเป็นซีนแรกนะที่เราถ่ายเลย
ใช่มัน ใช่
ซีนแรกของเรื่องเนี้ยที่ถ่ายก็คือตอนแบกลิฟต์
ซีแรกๆคือตอนแบกที่ที่โค้งมาแล้วก็ขึ้นลิฟต์อะกดลิฟต์ขึ้น
ใช่
แต่ปิงว่าไม่ใช่ปิงยังยืนยันอยู่ว่า
มันคือนี่แหละคืออันเดียวกันแหละเขาปล่อยแล้ว
มัน ก็เขาปล่อยแล้วอะ
อายอม
แล้วเนี่ยเราคือยัง ยังแบบว่ายังไม่ยอมว่าแบบมันคือ อี พี อื่นคือมินก็บอกว่าเนี่ยอันเนี้ยคือ
เคย
อีพีหนึ่ง
เคยเคยได้ยินไหมครับว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ได้เลย
อ่ะแล้วตาเห็นแล้วแล้วไงต่อ
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเหมือนกันเดี๋ยวรอดูสี่ทุ่ม
อ่าโอเคโอเค
เหลือผมรอดูสี่ทุ่มที่เวลาเกาหลี
คือไม่คือไม่อยากเถียงอะไรเยอะเอาจริง
ผมรอดูเวลาสี่ทุ่มที่เวลาเกาหลีแต่เวลาที่ไทยคือสองทุ่มนะครับ
ก็ประมาณอีกประมาณ
ยี่สิบหกนาที
ยี่สิบหกนาที
เลขเกรดสี่
ใช่
นะสามสิบสี่ยี่สิบหกบวกเป็นหกสิบ จบ
โอเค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 
ขยันพูดซะด้วย
อืม
อี พี สอง spoil หน่อยค่ะ เอ่อ จำไม่ได้ครับอ่ะพูดตรงจำไม่ได้
จริงพี่ขนาด
จำไม่ได้
ไม่ไม่เคยจำอี
คนไปถ่ายก็จำไม่ได้เหมือนกัน
พีไหนได้
อย่าพึ่งเถียงกันไม่เถียงครับอันนี้ปกติครับนี่ปกติ
ไม่เถียง เป็นการถกเป็นการถก
ใช่เป็นการถก
เป็นการดีเบต
ใช่
แค่ดีเบตเอง
เป็นการเป็นการหารือครับ happy ที่เกาหลี happy ครับผม
อากาศดี
มีนเป็นไงบ้างเมื่อคุณจูบปิง
ยังยังไม่ถึงรีบปะเนี่ย รีบปะเนี่ย
อันนั้น trailer
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงเอาหมายถึงจูบยังไงจูบไหล่อย่างงี้เหรอ จูบไหล่ก็แบบ
ยังยัง
ก็เฉยๆอะ
มีหล่อ
ขอบคุณครับ
ช่วยมา น้องปิงเมาโซจวบไม่เมาครับตอนนี้ผมปกติเลยครับ จะมา
แต่แค่แบบเพิ่งไปเล่นเครื่องเล่นมาเลยสภาพนี้
ใช่
เพราะว่า
มึนๆหน่อย ผมไม่เล่นตกตึกมาผมมึนเลยตอนนี้ พี่ทิวคือแบบเอาน้องกายขึ้นหลังเลยเธอโอ้ย ธรรมดา
เอาจริงมาปวดหลังนะ
หรอ
ไม่ละแล้วหลายเทคด้วยวันนั้นอะ
ปวดหลังนะ
ใช่
ไม่แล้วคือมัน
คือซีนแรกมันจะแบบ
ซีนแรกจะเยอะหน่อยหมายถึงว่าแบบการจัดกล้องจาก
ยากๆหน่อย
มันยังไม่ลง
การจัดแสงจะแบบยังไม่ลงตัว
ใช่
เวลาเราเปลี่ยน location อะไรอย่างเงี้ย
พี่คะ Sing a Song อุ๊ย แหมพอพูดถึง Sing a Song ก็แบบ ไม่อยากจะ spoil เพลงใหม่เท่าไหร่เลยแต่แบบให้แฟนคลับแบบ
อืม
ทายไปแล้วอะคือไม่รู้ทายถูกหรือเปล่าด้วย
ชื่ออะไรนะที่ถ้าแฟนคลับแท็กมา
เออแฟนคลับแท็กมาว่าอะไรนะ เออ
พี่อะไรวะ
ไม่น่า
พี่เลงพี่เลงพี่เลง
พี่ พี่
พี่เลง
พี่เลงหนาพี่เลงหนา
พี่เลงหนา
พี่เลงพี่เลงหนา ใช่พี่เลงหนา ชื่อเพลงพี่เลงหนานะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ผมล้อเล่น ผมล้อเล่นไม่ใช่นะ อ่าเอาเอางี้เอางี้ทุกคนคิดว่าชื่อเพลงใหม่อ่ะชื่อเพลงอะไรเอางี้ดีกว่า อุ้ยเคนนี่ลาน Hi เคนนี่ลาน Hi
Hello welcome
Hi hello welcome Hi เคนนี่ลาน
<laughs>
Welcome welcome
โอชาชัยอะไรเนี่ยก่อนอะไร
พูดไปเรื่อยเนาะ
แค่นี้เลยบอกว่า
มาโอเคเราก็มาทักทายแค่นี้แหละ
อันยอง
안녕하세 요
อันยอง
อันยอง
อันยองเคนี่
พี่อ้อยพี่อ้อยถือถือ
ที่ของเราอ้าว
ใครอ่ะ
ที่ของเราเหรอ
ไม่รู้นะว่าถูกหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่า อาจจะถูกแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
พี่อ้อย
ไม่ถือเหรอ
ปิงปิงดีดมาก
ไม่ถือเหรอ
คือปิงปิงไปเล่นเครื่องเล่นมาวันนี้แล้วปิงแบบ
ไม่ถือ
ไม่คือปิงง่วงมันทั้งวันเลยเนี่ยเพิ่งตื่น
ถือถือ
ใช่
จริงตั้งแต่เช้า
เมาไก่ใช่ครับผมเมาไก่ เมาไก่เลย
ที่ของเราแน่ๆ
Speak Cambodia ได้เลย บองสรังโอน
ใช่แปลว่าฉันรักแปลว่า
แปลว่ารักไงบองสรังโอน
เอ้ยเก่งว่ะ จำได้เลย กี่นาที
ใส่ชุดฮันบกน่ารักนะ
ใส่ชุดฮันบก
ไม่แต่จริงร้อนนะ
กี่นาทีแล้ววะ
ร้อนมาก
ร้อนแต่ร้อนแต่ร้อนยังมีลมเย็นแต่ที่ไทยคือร้อนแล้วมีลมร้อนจบ
ร้อน
พูดถึงชุดนักเรียนนักเรียน
ชุดนักเรียน
อ่ะ ช่วงนี้ก็ทุกคนนั่นน่ะอ่าเริ่มเริ่มเห็นกันละ
ชุดนักเรียน
Boy over flower เป็น เอฟ โฟร์
เป็นเอ่ออันนี้คือโคเปเนโฟเนี่ย
พี่มีนหล่อมาก ครับ
โอเคไหนฝากซีรีส์ฝากซีรีส์ฝากซีรีส์
โอปาสารังเฮ ฝากซีรีส์นะครับผมก็วันนี้นะครับเอ่อเวลาสองทุ่มนะครับผมที่
ที่ไทย
พี่นักเลงที่รักนะครับทาง ไอ ชี อี นะครับหรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะครับก็ ออนที่ ไอ ชี อี ที่เดียวนะครับผมก็มาดูกันเยอะๆนะครับสำหรับ
ฝาก อี พี สองด้วยนะครับทุกคน
สำหรับอีพี สองนะครับไม่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรใน อี พี สองบ้างก็ฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมก็
ครับผม
พวกเราตั้งใจกันทำมากๆนะครับรวมถึงทีมงานทุกๆคน
ใช่ครับเดี๋ยวไปกินข้าวต่อเลย
ด้วยนะครับ ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับอีพีสอง
ฝากปั่นแท็กกันให้ดังๆปังๆเปี้ยงๆไปเลยนะครับน่าจะเริ่มประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้าหรือเปล่าเพราะว่าครั้งที่เราเริ่มสองทุ่มสี่สิบห้า ใช่ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับพี่นักเลงที่รักนะครับ My Dear Gangster อบ
กดกดไว้
นะครับ